สวัสดีค่ะ ดิฉันนันทการขวัญนาคค่ะ
ค่ะดิฉันนริรัตน์ศรีพุทธค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับโรงสีสิงโตทองไรซ์คอร์ปอเรชั่นค่ะ ซึ่งเป็นโรงสีที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้เพื่อนๆคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าข้าวเป็นปัจจัยเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่เราใช้บริโภคกันนะคะ วันนี้ดิฉันจึงจะนำทุกคนมาพบกับ เจ้าของธุรกิจโรงสีสิงโตทองไรซ์คอร์ปอเรชั่นค่ะ ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จค่ะ และเป็นต้นตอของข้าวสารที่เราใช้บริโภคกันทุกวันค่ะ เดี๋ยวขอเชิญพบกับคุณมนชัยรุ่งชาญชัยค่ะ
เราก็มาฟังแนวคิดของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกันเลยนะคะ คำถามข้อแรกเลยนะคะ คุณวันชัยเคยคิดไหมคะว่าคุณวันชัยจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง
ก่อนอื่นต้องกล่าวก่อนว่าผมมาจากครอบครัว ค้าข้าวเปลือกอยู่แล้ว นะ แล้วก็ บ้านเกิดเนี่ยอยู่สุพรรณบุรี ไม่ได้เป็นคนที่นี่ แล้วก็ <coughs> บรรพบุรุษเนี่ยค้าข้าวเปลือกมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ละ นะสองรุ่นสามรุ่นละ ก็ เป็นคนสานต่อ อาชีพของบรรพบุรุษ
คือทำมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายาย
ใช่ใช่เราทำ มานานละ ต้องเอ่ยถึง จุดเริ่มต้น
ค่ะ
ผมเนี่ยจบแค่ม.3 เอง จบการศึกษาแค่ม.3 แล้วก็ มีพี่น้องสี่คน
ค่ะ
ในสี่คนเนี่ยไม่มีใครที่จะอะไรล่ะ ออกมา เหมือนมีแนวคิดออกมาช่วย ครอบครัวทำงานอะไรอย่างนี้ จะเรียนกันอย่างเดียว
จ้ะ
เราก็ เอาละเราคิดว่าเราชอบเป็นเถ้าแก่มากกว่า
ค่ะ
นะดูเท่มากกว่านะเถ้าแก่ เราก็ออกมาอายุ17จบม.3ก็ออกมาค้าข้าวเปลือกแล้ว ผมขึ้นมาอยู่ที่พิจิตรก่อน แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็วิ่งมาที่นี่ด้วยทั้งนี้ทั้งนี้ก็มาชอบ แฟนที่นี่ไง
อ๋อค่ะ
มาที่นี่ปุ๊บก็ ถ้าแต่งงานเรียบร้อยแล้วก็เลย หลังจากที่ค้าข้าวมาประมาณผมแต่งงาน28ค้าข้าวมา10 ปี
ค่ะข้ามมา10 ปีก่อน
ใช่ไหมเป็นพ่อค้าคนกลางมา10
อืม
ปีแล้วก็ มามีครอบครัวที่นี่ ก็ยังค้าข้าวอยู่นะ
ค่ะ
ยังค้าข้าวอยู่อีกประมาณ 4-5 ปีเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็เนี่ยมาซื้อที่ตรงเนี้ย ตั้งโรงสีซื้อหน่อยเดียวเองซื้อแค่นี้เอง ซื้อแค่โรงสีเขียวนี่แหละ สัก30-40 ไร่นี่เอง
ค่ะ
อะไรคะที่เป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์มากที่สุด ที่คุณบรรชัยคิดว่ามีประโยชน์มากที่สุดนะคะ
เป็นคนที่มีความคิดตั้งแต่เด็กว่า หนึ่งเลยตอนนั้นเด็กมากเลยอยากเป็นเถ้าแก่ไอ้นี่ก็คือว่าไม่เกี่ยวหรอกความอยากเป็นเถ้าแก่มันก็ อาจเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่หลัก
อื
นะเป็นเถ้าแก่แต่ผมมาคิดว่าการทำอาชีพเนี่ย
ม
สมัยนั้นอายุขนาดนั้นคิดได้นะ ทำอาชีพเนี่ย อะไรที่ทำอาชีพมันยั่งยืน
ค่ะ
มันจะต้องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับของกิน
อืม
ถูกไหมเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรที่ทำมากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
คืออะไร เกษต
ค่ะเกษตรกร
รเกษตร
เกษตรกร
เกษตรไงใช่ปะคนส่วนใหญ่เป็นเกษตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพเนี่ยไม่มีวันตาย
อืม
ถูกค่ะ
อาชีพนี้คุณไม่มีวันตายถ้าคุณ เดินไปตามเส้นทางของอาชีพเนี้ยคุณไม่มีวันตายหรอก ถ้าคุณไม่ไป ทุจริตอะไรที่มันผิดกฎหมายอะไร
ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคิดเอานี่แหละ
อืม
เอานี่แหละ
เพราะว่า
อาชีพนี้แหละดีแล้ว
ค่ะ
เราก็มีประสบการณ์ด้วย
อะไรที่เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดที่คุณมนชัยเคยประสบมาคะ
จะ เรียนกลับไปว่า ทำธุรกิจของครอบครัวมันเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนร่ำรวยอะไรมากมายนะ เป็นคนที่อยู่ในฐานะอาจจะต่ำกว่าปานกลางด้วย พูดถึงครอบครัวนะไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณจะมาจุดนี้แล้วคุณจะมีตังค์มาทำนะ
อืม
สำหรับผมไม่ได้รวยอะไรมาทำแบบนี้ต่อสู้มาตลอด
ค่ะ
ต่อสู้มาโดยอะไร อาจจะต้องมีทุนอยู่อาจจะต้องใช้ทุนสักล้านหนึ่งสมัยก่อนอาจจะมีอยู่300,000อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมมีอยู่300,000ต้องใช้ทุนสักล้านต้องทำยังไง อาจจะต้อง ไปกู้ยืม
ค่ะ
พรรคพวกที่เขามีสตางค์ ก็มันก็เรื่องจริงแม่ครับโอ้เอาไป โฉนดมั่งทองมั่งมาก่อนว่าต้องไปกู้ยืมมาทำทุน
อืม
อันนี้ก็คือปัญหา เงินทุนหมุนเวียนที่ไม่มี แต่อยากจะทำ
อืม
ที่ไม่มีคือปัญหาแรกคือ
อืม
ขาดทุนหมุนเวียนในการทำธุรกิจที่อยากจะทำ ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ใช่ว่ามาอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ก็อยากจะทำอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้น
อ้าว การซื้อขายข้าวอาจจะต้องไปซื้อเป็นเงินสด ไปขายโรงสี ไม่ได้เงินสดนะบางครั้งไม่ใช่ว่าได้เงินสดทันอาจจะได้เงินสดแค่อาจจะได้เงินสดภายใน3วันหรือ2วัน3วันได้เงินนี่คือเงินสดของโรงสีแต่เราเนี่ยก็ต้องไปคุยกับอาแปะอาเจกอีกนะ อ้าวเจ้าของโรงสีเป็นคนจีนก็ต้องไปหัดพูดภาษาจีน
อ๋อ
อืม
ไปคุย เออาโนนาคุยภาษาจีนกับเขา เพื่อให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาชอบเด็กเด็กทำงานนี่ชอบมากคนจีนเขาชอบ ลงปุ๊บเบิกเงินไว้ให้เลย เพราะอะไรเพราะเราเงินน้อยเราต้องรีบเอาเงินเอาไปจ่ายชาวนา
ค่ะ
นี่คือมันเป็นปัญหาเหมือนกัน
คุณวันชัยคิดว่าลักษณะแบบไหนคะที่ทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจในลักษณะนี้คะ
อะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ หนึ่งเนี่ย เราชอบปะ
อืม
เราต้องชอบก่อน
ค่ะ
ชอบไหมเราคิดแล้วอันหนึ่งเราต้องชอบ ในอาชีพที่เราจะทำเนี่ยสองชอบแล้วมันมีประโยชน์หรือเปล่า โอเคเราคิดแล้วว่า มันไม่ตายหรอกอาชีพเนี้ยมันไม่ตายแน่นอนเพราะคนต้องกินข้าว
ใช่
คนต้องกินสองอะไร คนต้องปลูก
อืม
ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยเป็นเกษตรกรรม ยังไงก็ต้องปลูก ยังไงก็ต้องปลูกอะไรส่งออก ทำเงินให้ประเทศไทยมากที่สุด เกษตรถูกไหม
พืชเกษตรใช่
ข้าวเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของโลกที่ส่งออกเราเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
ถูกไหม เราต้องเรียนรู้นะอายุขนาดนั้นก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะแต่ก็งูงูปลาปลานะไม่ได้รู้แจ่มถึงปัจจุบันนะเนี่ยมันก็ส่งออกเอาส่งออกฟังข่าว ข้าว30 ล้านตัน เอาไว้กิน20 ล้าน ส่งออก10 ล้าน ทุกวันนี้นะประเทศไทยเนี่ยมีข้าวประมาณ30 ล้านตันนะต่อปี คุณเอาไว้บริโภคกันในบ้านเนี่ย ประมาณ18 ล้านตัน สต็อกไว้ประมาณ2 ล้านตัน
อืม
ที่เหลือส่งออก10 ล้านตัน เพราะฉะนั้นเวลาคุณฟังข่าวก็จะบอกว่าปีนี้ส่งออกคาดว่าจะต้องได้9 ล้านตันถึง10 ล้านตันนะเพ
ประมาณนี้
ราะปีหนึ่งประมาณ10 ล้านตัน
ค่ะ
แล้วปีหน้าอาจจะต้องส่งออก11 ล้านตันเพิ่มอะไรเงี้ยข่าวจะออกมา หนึ่งก็คือเรื่องชอบสองก็คือเรื่อง วิเคราะห์แล้วว่ามันไม่ตาย
อืม
ถูกไหมอาชีพนี้มันยั่งยืน
เยอะ
มันยั่งยืนแน่นอน สามคุณเป็นตัวที่เล็กๆแล้วคุณจะเข้าไปอยู่ในวงการได้ยังไง เราอ่ะ มันน้อยคนนะที่ทำตั้งแต่อายุ17อ่ะ
ค่ะ
น้อยคนมาก เราเนี่ยรู้จักคนอายุเพื่อนกันเนี่ยอายุแก่กว่าเป็นรอบๆทางนั้น
อืม
ก็ ด้วยความที่เป็นอะไรอ่ะนิสัยอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเข้ากับคนง่าย เข้ากับคนง่ายหนึ่งก็คือถูกละหนึ่งเข้าคนง่ายสอง ถ้าคุณเข้าคนง่ายแล้วคุณไม่รักษาคำพูด หรือคุณพูดจาเลอะเทอะ
ค่ะ
มันก็ไม่สำเร็จถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะใช่
รักษาคำพูด
อืม
คำไหนคำนั้น กล้าได้กล้าเสียตกลงแล้วก็ ตกลงแล้วก็ คำนั้น
ค่ะแล้วคุณมนชัยรู้ได้ยังไงคะว่าคุณมนชัยจะต้องมาตั้งโรงงานที่ธรรมรงค์อะค่ะที่ตำบลธรรมรงค์เนี้ยค่ะแล้วเราทราบได้ยังไงว่าที่นี่จะมีลูกค้า มีคนมาขายข้าวให้คุณมนชัยเยอะค่ะ
นี่ไงบ้านแฟนอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่คือบ้านของคุณธัญญาเหรอคะ
ตรงนี้ผมซื้อใหม่
อ๋อตรงนี้ซื้อมา
ธุรกิจเดิมอยู่ข้างๆใช่อยู่ข้างๆซึ่งเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเราซื้อที่ของเราเอง
ที่มีปั๊มน้ำมัน อ๋อ อ๋อ